สบายดีเนาะเมื่อนี้เราก็มาเปิ่ดการขุกคนพระที่ว่ายู่งเหองจนเพิ่งแข่งบอกแกว้วสำหรับมา,มาแล้วเป็นองค์ที่สามตัวที่ว่าเปินกำลังขุดคนอยู่นี่เป็นองค์ที่สี่สำหรับการคนพบในเมื่อนี้เนาะเรีวยว่าสำหรับสถานที่นี้เรกว,ว่าได้มาแล้วหลายร้อยองค์เนาะสำหรับพระที่ว่าเพิ่งขุดคนเห็น ลำมื่อนี้วันที่ยงเดือนสี่เนาะเขาก็ได้มาเบิงมาสมในการพูดผลของเพิ่นเป็นว่ากจะคนเป็นเรื่อยๆไนตามเพื่อนน้องตาต่างตามการสอบ่าพของเพิ่น,นเนาะเพื่อก็ว่าก็คือว่าเป็นบุญเป็นโชคเป็นลาภเนาะที่ได้มาเห็นเมือ่อนี้ขนาดเราอยู่ ไกลเนาะเราไปยังมีโอกาสได้มาเบิ่งมาชมมาฮอดสถานที่ดีดังกล่าวดูแบบเป็นบุญของเราเนาะมีกมแกมเป็นบรรยากาศสถานที่ผู้คนของเพิ่นปก,กตาากิมันจะได้สูบน้ำออกอยู่ตลอดเวลาเนาะเนื่องจากว่าระดับที่ว่าผู้คนมันตามตัวระดับน้ำของปัจจุบันนี่อลังจากที่ว่าเพิ่นเอา ด้วยการทางคณะกรรมการเพื่อนทางคณะกรรมการเพื่อนก็ได้หายงวิ่งไปเก็บไปเนาะทีบงานเพื่อนเองมาสั่งเข้าไปหลังจากนั้นเพื่อนก็เกี่ยมที่เอาขึาา้นมาทงเนินเนาะนั้นเป็นทีมงานที่าเพื่อนเห็นุคนเจอมาสั่งเข้าไปจะเป็นจิตครับไว้มีจะใ<ม>ส อีกน้อยนาะตกันกน่าจะเอาขึ้นมาปฏิบัติทงานเกิดขึนมาไายหงไทยเริ้เป็นหลักฐาน,นาหนนนลัง,งาจากนั้นคณะกรรมการเิ่นเครเอาขึ้นมาเนาะเท่าแก่สาบานเป่นใครตีของอีกองนนนนํัเขาหนว่าเป็นเป็นส่วนของาแต่มาเบิ้งมาสวมใๆ อั้วยแ้าเจ้า่เสิยิ้แล้วกลับมาครัโอสบมีความอุดมสมบูรณ์ครสมบวรณ์เนาะพระนี่ก็ได้งามอยนาีคือมือใหม่ๆเลยสําหรับนี่พระนี่เนาะว่ามีความอุดมสมบูรณ์สวยสดงดงาม